ไก่ทอดนะครับวันนี้ ไก่ทอด Hot and Spicy สูตรนายพลโหน่งนะครับ วันนี้เราจะใช้สะโพกนะครับไก่ส่วนสะโพก ขั้นตอนแรกแล้วก็ เอาส้อมอะ ทิ่มตัวไก่ก่อน ทิ่มเลย เราจะบั้งส่วนที่เนื้อที่ติดกระดูกนะครับจะได้สุกง่ายๆ การหมักไก่นะครับ น้ำ1 ลิตรครับ เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ คนให้ละลายนะครับ ละลายดีแล้วครับก็หมักไก่ หมักแช่ทิ้งไว้15 นาทีครับ ครบเวลาแล้วครับก็เทน้ำออกนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไก่มาซับน้ำให้แห้ง อย่างนี้ครับ ต่อไปก็ ผงปาปริก้านะครับก็ลงไปคลุกเคล้า คลุกเคล้าให้ทั่วเนื้อไก่นะครับ ขั้นตอนการคลุกแป้ง ช่วงนี้สำคัญนะครับ ตั้งใจชม แป้งก็จะมี2ส่วนนะครับ แป้งแห้งๆกับแป้งผสมน้ำ ผสมแบบเหลวๆนะครับ นำไก่ลงมาคลุกแป้งก่อนครับ คลุกบางๆ ได้แบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็เอาไปชุบ แป้งนะครับที่เราผสมน้ำไปแล้ว แล้วก็นำกลับมาคลุกในแป้งแห้งๆใหม่อีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วก็ กลบกลบกลบ ขั้นตอนการคลุกนะครับคลุกอย่างนี้ครับ คลุกเร็วๆ ได้แบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็สลัดแป้งออกนะครับ ใส่กระชอนนะครับวางไว้อย่างนี้ เสร็จแล้วนำไปทอด น้ำมันเยอะนะครับ ไฟกลางเกือบอ่อน ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ไก่เลย นี่ครับได้แบบนี้ครับ ต้องกลับด้านด้วยนะครับ อันนี้กลับด้านแล้วนะครับ ไก่นี่สุกได้ที่แล้วนะครับ ก็ เร่งไฟแรงนะครับ ประมาณ1 นาทีนะครับ เพื่อไล่น้ำมันออกจากไก่ สุกดีแล้วก็ ยกลงพักสะเด็ดน้ำมันครับ ไก่ทอด Hot and Spicy พร้อมขึ้นโต๊ะ รับประทานแล้วครับ ไก่ทอด Hot and Spicy สูตรนายพลโหน่ง ขึ้นโต๊ะ พร้อมรับประทานแล้วครับ วันนี้มาครบครับคนละชิ้นครับ ชูหน่อยชูหน่อยชูหน่อย